ครับสวัสดีครับผมพบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยของวันอังคารที่2ครับเดือน2ครับปี65นะครับผมก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนให้แอดด้วยครับผมแอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้นะผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมเข้าหลุดก็ขออภัยนะครับ มาณที่นี้นะครับผมช่องทางติดต่อครับตรงนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้ครับมีไลน์กลุ่มครับแอดไลน์เข้ามาเลยครับผมพิมพ์คำว่า มาเลยครับผมพิมพ์ครับใครอยากรู้ใน YouTube ก็พิมพ์สูตรกำลังวันครับท่านก็จะเข้าไปเห็นใน YouTube นะครับผม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมคนละ1ไลค์1ติดตามของท่านก็คือกำลังใจครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับ1ไลค์1ติดตาม1กำลังใจแอดก็ขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมชุดเด่นชุดรองก็จับคู่ในตารางนะครับผม ชุด2ตัว ถ่ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านอีกตามเคยนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับผม ท่านใดจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับ ก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ ให้เป็นแนวทาง อย่าลืมนะครับช่องทางติดต่อครับตรงนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้นะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับเข้ามาสอบถามก็ดูได้ครับมีกลุ่มครับแอดทำลงในกลุ่มครับผมส่วนใหญ่แอดทำลงในกลุ่มครับ เข้ามาสอบถามกันดูได้ครับไม่เสียหายนะครับ อย่าลืมคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับผม ฝากไลค์ฝากติดตามนะครับผมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ ชุด2ตัวนะครับคาดว่าจะมาแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ คนละ1ไลค์1ติดตามท่านก็คือกำลังใจนะครับผมไม่มีอะไรมากมาย ชุด2ตัว3ตัวครับ ครับ ไม่มีอะไรมากมายสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้นะครับผม2ตัว2ตัว3ตัวครับชุดเด่นชุดรองครับ จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยของธนาคารที่2ครับเดือน2ครับปี65ครับผมไม่มีอะไรมากมายครับผมช่องทางติดต่อก็ตรงนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้ครับมีกลุ่มครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามก็ดูได้ครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับสำหรับท้ายคลิปนี้ขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาที่นี้ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามครับคนละ1ไลค์1 subscribe ของท่านก็ แอดก็ขอบคุณครับมาที่นี้ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะครับ คนละ1ไลค์1ติดตามนะครับผมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ